วันนี้เรามาดูสรุปตลาดประจำสัปดาห์กันหน่อยนะฮะ ก็นำมาด้วยหุ้น tech นะครับ Microsoft ไปต่อนะ Nvidia Taiwan Semiconductor กับ เอ วี จี โอ นะครับ หนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยบวกไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับ เอ เอ็ม ดี ก็บวกเยอะเช่นเดียวกันนะฮะ อาร์ม นะครับ บวกไปถึง แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาร์ม นี่บวกแบบโหดมากเลยนะครับ ใครมีเป็นแม่ทัพ ใครมีเป็นสัดส่วนหลักเนี่ยน่าจะพอร์ตโตกันแบบกระจุยกระจายเลยนะครับสำหรับ อาร์ม Intel ฟื้นขึ้นมาได้นะครับ Qualcomm ก็ยังไปต่อนะครับ Apple นะครับ หลังจากที่ร่วงไปนานนะครับ Apple ก็ขึ้นมาเยอะนะครับ Google Meta เองก็ขึ้นมาเยอะเช่นเดียวกันนะครับ Costco Walmart ก็ไปต่อนะครับ หุ้นทั้งฝั่งจีนอย่าง พี ดี ดี กับ Baba ก็ rebound ขึ้นมาได้นะครับ Amazon Tesla ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ร้อนแรงมากนะครับ จากที่ผมเคยดอย Tesla ตอนนี้เนี่ยผมกำไร Tesla แบบเยอะพอสมควรเลยนะครับ และสัดส่วนของ Tesla ก็ขึ้นมาอยู่ในอันดับ top สิบ ของผมซะอย่างนั้นนะครับ จากตอนแรกเนี่ยดอยหนักมากนะครับ เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ไม่ได้ตัดสินใจขาย Tesla ไปนะครับ เพราะเชื่อมั่นในป๋า อีลอน มัสก์ นะครับ และตอนนี้เขาก็ได้แสดงศักยภาพออกมาแล้วนะครับ หุ้นเด้งแรงมากเลยทีเดียวนะครับ โหดสุดๆไปเลยนะครับ หนึ่งสัปดาห์บวกเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Tesla นะครับ หุ้นทางฝั่งการเงินนะครับ ก็บวกทั้ง sector เลยนะครับ อ่า Visa Mastercard ก็ไปต่อนะครับ American Express ก็ไปต่อนะฮะ ก็ถือว่าหุ้นใหญ่นะครับ ยังคงทำผลงานได้ดีนะครับ ในฝั่งของจะเห็นว่าฝั่งทางขวามือเนี่ยมีแดงเขียวปะปนกันไปนะครับ ก็มันมักจะสวนทางกันนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกทุกคนเสมอมานะครับ อ่ะ เรามาดูเป็นกราฟแท่งกันหน่อยนะครับ หนึ่งวันที่ผ่านมานะครับ ก็คือวันศุกร์ปิดตลาดไปนะครับ Communication Service นะครับ ทำผลตอบแทนไปได้ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงที่สุดนะครับ เพราะมี Meta แบกนั่นเองนะครับ และตามมาด้วย Consumer Defensive Healthcare แล้วก็เทคโนโลยี หนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาก็หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับทำผลงานได้ดีที่สุดอยู่ที่ สามจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วย Communication Service Consumer Cyclical นะครับ และก็ Basic Material นะครับ ส่วน sector ที่ทำได้แย่ที่สุดใน หนึ่ง สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือ Healthcare Industrial นั่นเองนะครับ ปฏิทินเศรษฐกิจสัปดาห์หน้านะฮะ ก็ลุงพาเวลมาอีกแล้วนะครับ ในวันที่ เก้า ตุลานะครับ วันอังคารนะ ก็จะมีลุงพาเวลออกมากล่าวแถลงของธนาคารกลางเฟดนะฮะ รอดูว่าลุงเนี่ยจะพูดอะไรสั่นไหวต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนอีกหรือเปล่านะครับ หรือลุงจะมีนโยบายอะไรมาเขย่าตลาดก็ต้องรอติดตามนะครับ อ่ะ พูดวันอังคารไม่พอนะ วันพุธต่อนะครับ ก็ขอเวทีให้ลุงยาวๆเลยนะครับ แล้วก็มีสินค้าคงคลังน้ำมันดิบนะฮะ แล้วก็ในวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด นะฮะ ก็มี Core ซี พี ไอ นะครับ ดัชนีผู้บริโภคพื้นฐานของเดือนมิถุนายนนะครับ แล้วก็ดัชนีราคาผู้บริโภคนะฮะ ซี พี ไอ ปีต่อปีของมิถุนาเช่นเดียวกันนะครับ ก็รายงานเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็วันศุกร์นะครับ มีดัชนีราคาผู้ผลิตบ้างนะครับ ก็เราสบายใจได้ในวันจันทร์นะครับ วันอังคารนะ ก็พอได้อยู่นะครับ เพราะว่า อ่า จริงๆวันอังคารกับวันพุธเนี่ยไม่แน่ใจนะว่าทิศทางจะออกมาในทิศทางไหน อันนี้เราก็ต้องติดตามกันอีกทีนึงนะครับ ก็เหมือนจะมีข่าวเศรษฐกิจทุกๆวันนะ ก็นำมาบอกเล่าให้ทุกคนได้ฟังแล้วกันนะครับ ทีนี้เรามาดูปฏิทินการจ่ายเงินปันผลหน่อยดีกว่านะครับ ใครที่เก็บหุ้นเหล่านี้อยู่นะครับ เตรียมรับปันผลในสัปดาห์หน้านะครับ หรือว่าใครที่อยากจะได้ปันผลจากหุ้นเหล่านี้นะครับ เข้าลงทุนก่อนวันที่ในคอลัมน์แรกตรงนี้นะครับ มี Disney นะฮะจ่ายปันผลนะครับ ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลานะฮะ ยิวอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหก นะฮะ มี Micron นะครับ ศูนย์จุดสามสี่ มี McCormick นะฮะ วันอังคารนะครับ มี Salesforce นะครับ มี Dollar General มี Mastercard นะฮะ จ่ายปันผลก็ตามนี้เลยนะครับ ยิวก็ตามนี้นะฮะ วันพุธมี General Mills นะครับ หุ้น Package Food นะครับ จ่าย ยิวอยู่ที่ สามจุดแปด นะฮะ มี Intuit มี เอ ที แอนด์ ที มี Verizon นะครับ Verizon Yield หกจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และวันพฤหัสบดีนะครับ มี Accenture แล้วก็ Oracle นะ ยิวก็ตามนี้เลยนะครับ และวันศุกร์ก็มี Marvell นั่นเอง จ่ายอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ใกล้สัปดาห์ หรือว่าเดือนของการประกาศไตรมาสอีกแล้วนะครับ ทุกคนจะประกาศไตรมาส คิว สอง นะฮะ ของหุ้นยักษ์ใหญ่เหล่านี้นะครับ เรามาดูกันทีละสัปดาห์หน่อยดีกว่านะครับ สัปดาห์แรกเนี่ยก็มีหุ้นที่เราไม่ค่อยรู้จักกันค่อนข้างเยอะนะ อ่ะ มีหุ้นตัวหนึ่งนะครับที่โผล่มามี Pepsi นะครับที่ประกาศนะครับ แล้วก็วันศุกร์ก็จะมี Citi นะวันที่ สิบสอง นะฮะ Citi แล้วก็วันที่ สิบห้า มี BlackRock นะครับ วันที่ สิบหก มีอะไรอีกบ้างที่เราพอจะรู้จักนะ มี Morgan Stanley นะครับ มี Bank of America มี ยู เอ็น เอช นะฮะ อ่า นะครับ มี Charles Schwab นะ มี State Street นะครับ วันที่ สิบเจ็ด ก็จะมีหุ้นของ เอ เอส เอ็ม แอล นะครับ ประกาศ อี แอล วี นะครับ อ่า นะฮะ แล้วก็วันที่ สิบแปด จะมี Netflix มี ไอ เอส อาร์ จี นะครับ มี Abbott มี ดี อาร์ Horton นะฮะ รอดูว่ายอดการสร้างบ้านเนี่ยหลังจากที่หุ้น segment นี้ร่วงกันทั้ง sector นะครับ รอดูว่ายอดจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็วันที่ สิบเก้า มี American Express นะฮะ มีโอ้หลายตัวเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ใครที่อยากจะติดตามนะครับ ก็แคปไปได้นะครับ แล้วก็รอดูนะว่าหุ้นที่เราถืออยู่เนี่ยประกาศไตรมาสวันไหน และอย่าลืมเข้าไปอัปเดตข่าวสารนะครับ ว่าบริษัทยังพื้นฐานดีอยู่นะครับ การทำกำไรยังดีอยู่นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ เรามาเข้าสู่จังหวะการลงทุนของหุ้นกันหน่อยดีกว่านะครับ โดยหุ้นที่คัดมาในวันนี้นะครับ เยอะมากนะครับ ประมาณ ยี่สิบแปด ตัว ใหญ่ๆได้นะครับ และจะมีหุ้นที่คล้ายๆกันที่อยู่ใน sector เดียวกันผมก็จะกรุ๊ปเป็นหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มาบอกเล่าให้กับทุกคนนะครับ โดยวันนี้เนี่ยจะขอเน้น สั้นๆนะครับ คิดว่าเพื่อนๆคงจะรู้จักหุ้นเหล่านี้กันแล้วนะครับ ว่าทำธุรกิจอะไรบ้าง เราจะเน้นไปที่แนวรับนะครับ ส่วนอันไหนที่ผมแทรกเหตุการณ์สำคัญหรือข่าวของหุ้นนั้นได้เนี่ยผมก็จะแทรกให้เพื่อนๆสั้นๆนะครับ มาเริ่มกันที่หุ้นตัวแรกนะครับ ก็คือหุ้นของ Nike นะครับ หลังจากที่มีความกังวลทางด้านของยอดขายที่ลดลงไปนะครับ และทำให้ราคาหุ้นเนี่ยร่วงยังไม่ฟื้นเลยนะครับ ใครที่ยังชอบ Nike อยู่นะครับ แล้วก็รอวันที่เขากลับมาได้นะครับ อยากจะเก็บนะฮะ ตอนนี้ลงมาแนวรับสวยเลยนะครับ ราคาปัจจุบันผมว่าเข้าได้นะครับ ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มั่นใจหรือขอห่างๆหุ้นนี้ไว้ก็สามารถ watch list ไว้ได้นะครับสำหรับหุ้น Nike หุ้นตัวที่สองนะครับ ก็คือหุ้นดีที่ยังรอเราอยู่นะครับ ประกันสุขภาพอันดับที่หนึ่งของอเมริกานะครับ ก็คือหุ้นของ ยู เอ็น เอช นั่นเองนะครับ ก็ร่วงลงมาแล้วนะครับ ใครอยากจะเข้าเก็บ ยู เอ็น เอช ผมให้ไม้แรกไว้นะครับ ที่ประมาณ สี่เจ็ดเก้า นะครับ ไม้ที่สองก็ตรงนี้เลยนะครับ ประมาณ สี่สามหก นะครับ หุ้นนี้ก็เก็บได้นะครับ งบการเงินเนี่ยหายห่วงนะครับ แล้วก็ไตรมาสอะไรก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ไม่มีติดลบให้เห็นนะครับ และเป็นหุ้นที่ยังไงเนี่ยก็มีรัฐบาลในการ อุดหนุนนะครับ เพราะประกันสุขภาพนะครับ เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของคนอเมริกานั่นเองนะครับ และ ยู เอ็น เอช ก็มี Market Share ที่ใหญ่มากๆนะครับในอเมริกา เป็นหุ้นอันดับหนึ่งเลยนะครับ ทางด้าน segment นี้ หุ้นตัวต่อไปนะครับ หุ้นของ Starbucks นะฮะ ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนหน้าที่ผมรีวิวไปนะครับ เกี่ยวกับหุ้นที่ ราคาร่วงเอาแต่ว่ารายได้พุ่งนะครับ คลิปก่อนหน้าเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะฮะ ก็จะเห็นนะว่า Starbucks ก็อยู่ใน list นั้นด้วย และทุกคนก็น่าจะได้เห็นแล้วนะครับว่ารายได้ของ Starbucks เนี่ยโตขึ้นในทุกๆปีนะครับ ใครที่อยากจะเก็บ Starbucks นะครับ ตอนนี้ก็เป็นหุ้น Under Value ที่ราคาเนี่ยยังรอเราอยู่นะครับ หากใครที่มั่นใจนะครับ และเห็นศักยภาพใน Starbucks ว่าจะกลับมาได้ในเร็วๆนี้นะครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่แนวรับอยู่เลยนะครับ เข้าเก็บได้ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ และก็ประมาณ หกสิบเก้า นะครับสำหรับหุ้นของ Starbucks นะครับ แต่หากใครไม่มั่นใจนะครับ รอดูก่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ และทุกคนลองดูนะครับว่าในระยะอีกสัก หก เดือนหรือ หนึ่ง ปีเนี่ย Starbucks จะกลับมาทวงบัลลังก์ได้หรือเปล่านะครับ รวมถึงราคาจะขึ้นไปได้ไกลมากแค่ไหนนะครับ จากจุดที่เราพิจารณาในวันนี้นะครับ หุ้นตัวที่สามนะครับ เอ็ม เอส ซี ไอ นะครับ ก็เป็นหุ้น หุ้นที่ทำเกี่ยวกับ Sector Financial เนาะ เป็นหุ้นที่แนะนำทำดัชนีอะไรต่างๆพวกนั้นนะครับ ก็ราคาที่รอเราอยู่ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ หุ้นตัวถัดไปก็คือหุ้นของ McDonald's หากใครเป็นสาวก McDonald's นะครับ และอยากจะเก็บหุ้นดีราคาถูกโอกาสมาถึงแล้วนะครับ ขอแค่เรากล้าและเรามีเงินในการช้อนนะครับ เพราะถ้าเราไม่มีเงินหุ้นจะดีแค่ไหนก็เสียดายโอกาสนะครับ ดังนั้นเราต้องรีบทำงานและหาเงินมาช้อนหุ้นดีๆเหล่านี้กันหน่อยดีกว่านะครับ ราคาที่ให้รอนะครับ McDonald อยู่ที่ประมาณ สองสี่เจ็ด นะครับ ไม้ที่สองอยู่ที่ประมาณ สองสามสอง นะครับ McDonald ก็ลงมาลึกมากๆนะฮะ จาก high ตรงนี้นะครับ ลงมาถึงตรงนี้เนี่ย McDonald ลงมาแล้วประมาณ สิบเจ็ดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นของ sell ที่ดีมากเลยนะครับ ใครที่อยากจะเข้าเก็บหุ้น McDonald นะครับ เป็นหุ้นที่จ่ายปันผลดีมาก แล้วก็สม่ำเสมอมากนะครับ หุ้นตัวถัดไปนะครับ หุ้นขายอุปกรณ์สร้างบ้านนะครับ ก็คือหุ้นของโลนะครับ ก็หุ้นนี้เราก็พูดกันมาทุกสัปดาห์เลยเนาะว่ายังไม่ได้รับโมเมนตัมอะไรที่ดีมากนักนะครับ มีแรงช้อนเข้ามานะครับ ก็สุดท้ายก็ต้องกลับไปจุดเดิมนะครับ เพราะรายได้เนี่ยหดตัวนะครับ คนเนี่ยลดการใช้จ่ายลงนั่นเองนะครับ ใครที่อยากจะเข้าเก็บโลนะครับ หุ้นที่เป็น Dividend King หรือว่าราชาปันผลนะครับ เข้าเก็บได้ที่ประมาณ สองร้อยสิบเอ็ด นะครับ ไม้แรก ไม้ที่สองก็ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะฮะ ไม้ที่สามก็ตรงนี้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับ สำหรับโล มีโลก็ต้องมี เอช ดี นะครับ อันดับที่หนึ่งหุ้นสร้างบ้านนะฮะ ราคาก็ลงมาเช่นเดียวกันนะครับ คล้ายๆกับโลเลยนะครับ ราคาที่พิจารณาไม้แรกประมาณ สามร้อยยี่สิบห้า นะครับ ไม้ที่สองก็ สามร้อยสิบสาม ไม้ที่สามก็แนวรับเดิมตรงนี้เลยนะครับ ประมาณ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด สำหรับ เอช ดี หุ้นตัวถัดไปนะครับ หุ้นอสังหากันบ้างนะครับ หุ้นของ วี ซี Property นะครับ เป็นหุ้นที่ทำเกี่ยวกับอสังหาที่เกี่ยวกับสิ่งบันเทิงต่างๆนะครับ พวกปล่อยเช่าสถานบันเทิงนะครับ รวมถึงพวกคาสิโน พวกอะไรพวกนี้นะครับ ที่เป็นสิ่งบันเทิงของเราต่างๆนะครับ เก็บค่าเช่าได้ค่อนข้างดีนะครับ ยิวค่อนข้างสูงนะครับ แต่ไม่ได้จ่ายปันผลเป็นรายเดือนนะครับ หุ้นนี้จ่ายปันผลเป็นรายไตรมาสนะครับ ใครอยากจะเก็บหุ้น วี ซี Property นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบปันผลฮะ ก็ราคานะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ไม้แรกให้พิจารณาไว้นะครับ แล้วอีกไม้นึงให้ไว้ประมาณ ยี่สิบห้า นะครับ หุ้นตัวถัดไปนะครับ ก็คือหุ้นของ Salesforce นะครับ อ่ะ Salesforce เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากนะครับ สำหรับหุ้นที่พื้นฐานดี แต่ได้รับความกังวลนะครับ สุดท้ายเนี่ยหุ้นก็ rebound กลับมาได้นะครับ หุ้นนี้ก็เป็นหุ้นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่พื้นฐานแกร่งมากนะครับ หากใครเนี่ยชื่นชอบ Salesforce นะครับ ผมว่าราคาตอนนี้เนี่ยกว่าจะขึ้นไปถึง high เดิมเนี่ยยังมี upside อยู่นะครับ เราลองดู high เดิมมาจนถึงตอนนี้นะครับ ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ถ้าจะกลับไปแตะจุดเดิมนะครับ ซึ่งหุ้นลงมาก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ใครที่เห็นศักยภาพหุ้นนี้นะครับ ก็พิจารณานะฮะ ไม้แรกนะครับ ถ้าลงมานะฮะ สองสี่แปด นะครับ ไม้ที่สองก็ประมาณ สองหนึ่งสาม นับให้ไว้ประมาณ สองไม้นะครับ แต่หากเขาเนี่ยไม่ย่อนะครับ ก็น่าจะยาวๆจนถึงแนวต้านตรงนี้เลยนะครับ ถึงจะย่ออีกทีหนึ่งนะครับ ก็เรียกได้ว่าใครพลาดจุดนี้เนี่ยก็ยาวเลยทีเดียวนะครับ สำหรับ Salesforce หุ้นตัวถัดไปนะครับ ของดีราคาถูกของ sell อีกแล้วนะครับ ก็คือหุ้นของ Visa นั่นเองนะครับ Visa ก็ลงมาค่อนข้างเยอะนะฮะ จาก high เดิมของเขานะครับ ลงมาปัจจุบันนะครับ ยังมี upside นะครับ ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ กว่าจะไปชนแนวต้าน หรือว่า high เดิมเขานะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องผ่านไม้นี้ให้ได้ก่อนนะฮะ และถ้ายาวๆไปนะครับ ถ้าเราเข้าตรงนี้มีสิทธิ์ที่จะยาวมาถึงตรงนี้ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าไม่มีข่าวอะไรมากระทบ ผมว่าน่าจะขึ้นไปถึงได้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะรอตามแนวรับก็แนวนี้นะครับ ประมาณ สองหกเจ็ด สองหกสอง นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งไม้ประมาณ สองห้าสาม นะครับ สำหรับ Visa หุ้นตัวถัดไปนะครับ หุ้นซิ่งนะครับ หุ้นซิ่งกันบ้างนะครับ หุ้นนี้นะครับ FinTech นะครับ ก็คือหุ้นของ SoFi นะครับ ใครเก็บ SoFi กันบ้างนะครับ SoFi ก็ร่วงมาเยอะนะครับ เห็นบทความนักวิเคราะห์หลายคนเนี่ยวิเคราะห์กันมากเลยนะครับ ว่า SoFi เนี่ยจะเป็นหุ้นเทคโนโลยีทางการเงินที่จะเข้ามามีบทบาทนะครับ ในที่สำคัญในอนาคตนะครับ ใครที่อยากจะลงทุนในบริษัทนี้และเชื่อมั่นนะครับ ต้องเก็บยาวพอสมควรนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยหุ้นยังไม่สามารถยืนได้นะครับ ยังไม่ได้มีโมดอะไรที่ดีขนาดนั้นนะครับ หากเราเนี่ยเก็บและเติบโตไปพร้อมกับบริษัทนะ พิจารณาราคาที่ประมาณ หก เหรียญนะครับ หรือราคาปัจจุบันผมว่าก็เข้าได้นะครับ หากหลุด หก เหรียญให้พิจารณา ห้า เหรียญนะครับ แล้วก็ สี่ เหรียญนะครับ ลดทุกๆ หนึ่ง เหรียญสามารถเข้าเก็บได้นะ พูดง่ายๆหุ้นนี้นะครับ หุ้นตัวถัดไปนะครับ หุ้นเครื่องดื่มกันบ้างครับ ร่วงทั้ง sector เลยนะครับ เซลเซียสก่อนนะครับ สำหรับหุ้นเครื่องดื่มนะ เซลเซียสเนี่ยก็เหมือนจะมีแรงช้อนซื้อเข้ามาบ้างนะครับ แต่ก็ยังไม่สามารถรั้งสิ่งที่เซลเซียสเป็นได้อยู่นะครับ ก็ร่วงลงมาต่อเนื่องเลยนะฮะ หากใครอยากจะเก็บเซลเซียสนะครับ ราคาปัจจุบันผมว่าก็ลงมาเยอะมากพอสมควรแล้วนะ ลงมาเท่าไหร่แล้วนะครับ ลงมาประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ หากใครไม่อยากจะเข้าไม้นี้ อยากจะเข้าตามแนวรับนะครับ ผมให้ไม้นี้นะฮะ ประมาณ ห้าสิบสี่ นะครับ สี่สิบห้า สี่สิบเอ็ด สำหรับหุ้นของเซลเซียสนะฮะ พอเซลเซียสเสร็จปุ๊บ อ่า มีมา Monster กันบ้างนะฮะ Monster ก็ร่วงเช่นเดียวกันครับ Monster ก็ลงมาเยอะพอสมควรนะฮะ อ่า จนถึงราคาปัจจุบันลงมาแล้ว เกือบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ Monster ใครอยากจะรอก็ไม้นี้นะครับ ประมาณ สี่สิบแปด สี่สิบห้า นะครับ อ่า มีเซลเซียสมี Monster ก็ต้องมีพี่ใหญ่นะครับ หุ้นอย่างเป๊ปซี่นะฮะ เป๊ปซี่ก็เป็นหุ้นปันผลที่ดีนะครับ เป็นหุ้นอีกหนึ่งตัวที่มีประวัติการเติบโตมาอย่างยาวนานนะครับ และหุ้นเครื่องดื่มผมว่าในระยะสั้นๆนี้นะครับ น่าจะยังไม่ได้รับเรื่องราวที่ดีนะครับ จนกว่ายอดขายจะกลับมาดีนะครับ รอไตรมาสสองประกาศก่อนก็ได้นะครับ ถ้ายอดยังหดตัวอยู่นะครับ ผมว่าอาจจะโฮไปก่อนนะครับ ส่วนถ้ายอดดีขึ้นเนี่ยก็เป็นโอกาสในการให้เราได้สะสมก่อนล่วงหน้านะครับ ก็มาวัดดวงกันเลยนะครับ ว่าไตรมาสที่สองเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ หากใครจะเข้าสะสมผมให้ราคาปัจจุบันเข้าได้นะครับ ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ถ้าหลุดไม้นี้ก็รอที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ได้เลยนะครับ สำหรับหุ้นของ เป๊ปซี่ อ่ะพอหมดหุ้น sector เหล่านี้นะครับ หุ้นตัวถัดไปก็คือหุ้นของอ่ะสายการบินกันบ้างนะครับ Delta Airlines นะฮะ ใครชอบหุ้นสายการบินชอบหุ้นท่องเที่ยวนะครับ หุ้นนี้ก็จะขึ้นกับจำนวนของคนเดินทางนะครับ หากช่วงไหนคนเดินทางน้อยลงก็หุ้นได้รับผลกระทบแน่นอนนะครับ ลงมาแตะแนวรับแล้วนะครับ ที่ประมาณ สี่สิบห้า นะฮะ เข้าได้ไม้แรก ไม้ที่สองประมาณ สี่สิบเอ็ด นะครับ ไม้ที่สามประมาณ สามสิบแปด นะฮะ ทุกคนลองสังเกตหุ้นนี้นะครับว่าช่วงที่เขาขึ้นเนี่ยก็จะขึ้นยาวมากนะครับ แต่ช่วงที่ร่วงเนี่ยก็ร่วงนานยาวพอสมควรเลยนะครับ ก็เป็นไปได้ว่าไม้ที่ร่วงเนี่ยมันจะเป็นแบบ wave นี้หรือจะเป็นแบบ wave นี้นะครับ ทุกคนก็เผื่อใจไว้ด้วยนะครับ ถ้าอยากจะเก็บนะครับ และถ้าราคามันร่วงแบบ wave นี้เนี่ยอันตรายนะครับ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงเงินเฟ้อ peak นะครับ ทุกคนมันก็เลยดูเหมือนหุ้นเนี่ยรูดลงมาหนักขนาดนี้นะครับ แต่หลังจากทุกอย่างเนี่ยเข้าที่เข้าทางนะครับ หุ้นก็พุ่งไปนะครับ แล้วดูเขาขึ้นขึ้นเยอะมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับหุ้นนี้ หุ้นตัวถัดไปนะครับ อืม หุ้นนี้นะฮะ เก็บด้วยความเชื่อมั่นจริงนะครับ Amphastar นะฮะ ตอนแรกผมคิดว่า สามสิบแปด เนี่ยราคาต่ำแล้วนะครับ ยังลงมา สามสิบเจ็ด ได้อีกนะฮะ และแนวรับที่ให้รอประมาณ สามสิบหก นะฮะ อีกหนึ่งเหรียญก็จะถึงแล้วนะครับ ใครเชื่อมั่นในหุ้นนี้ต้องเก็บยาวนิดนึงนะครับ Market Cap ตอนนี้เหลือเพียง หนึ่ง billion เท่านั้นเองนะครับ ถือว่าเป็นหุ้นเล็กเลยทีเดียวนะหุ้นนี้ แล้วก็อีกหนึ่งไม้ประมาณ สามสิบสอง นะครับ Amphastar หุ้นตัวถัดไปนะครับ Nucor นะฮะ หุ้นทำเหล็กกันบ้างนะครับ อ่ะ Nucor ก็ลงมาเยอะนะฮะ ราคาสัปดาห์ที่แล้วเราก็พูดไม้นี้เนาะ สัปดาห์นี้ก็ยังคงเป็นไม้นี้อยู่นะครับ ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ สำหรับหุ้นของ Nucor ถัดไปนะครับ ก็คือหุ้นจีนกันบ้างนะครับ อาลีบาบาฮะ อ่ะ ใครสายหุ้นจีนนะครับ อาลีบาบาก็เหมือนมีแรงช้อนซื้อเข้ามาแล้วนะครับ แต่ผมว่าหุ้นนี้เนี่ยราคาน่าจะทรงๆนะฮะ และเป็นหุ้นที่ under value มายาวนานเหลือเกินนะครับ ราคาเนี่ยไม่ขึ้นเลยนะฮะ ใครอยากจะเก็บหุ้นนี้ เจ็ดสิบสอง นะครับ หกสิบเจ็ด อ่ะ มีบาบาก็ต้องมี เจ ดี นะฮะ ดู เจ ดี กันหน่อย เจ ดี ก็ลงมาแล้วนะครับ แนวรับตรงนี้เลยนะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ หุ้นนี้ก็ under value เช่นเดียวกันนะครับ เป็นหุ้นดีราคาถูกนะฮะ แต่นั่นแหละผมว่ามี regulation ของจีน มีการ control ภายในประเทศนะครับ ที่อาจจะเป็นความเสี่ยงอยู่นะครับ หุ้นตัวถัดไปหุ้นของทางฝั่งสร้างบ้านนะครับ อี เอ็กซ์ พี นะครับ หุ้นนี้ติดสป- สัปดาห์หน้าลงทุนของเรามา สาม สัปดาห์ติดแล้วนะครับ ลงมาแนวรับพอดีเลยนะฮะ ถ้าไม่เด้งนะครับ ผมว่าลงต่อแน่นอนนะครับ ก็ สองหนึ่งสาม นะครับ หนึ่งเก้าหก แค่นี้ก็ลงมาเยอะแล้วนะฮะ ลองดูว่าเขาลงมาเยอะแค่ไหนนะครับ จาก ไฮ ลงมาประมาณเกือบๆ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ หุ้นนี้ก็เป็นหุ้นที่ทำวัตถุดิบในการสร้างบ้านนะครับ พวกคอนกรีต ซีเมนต์ อะไรต่างๆเหล่านั้นนะฮะ ทีนี้เรามาดูหุ้นสร้างบ้านกันก่อนนะครับ นำมาด้วย ดี เอช ไอ นะฮะ ดี เอช ไอ หลุดแนวรับแล้วนะครับ รอไม้นี้เลยนะฮะ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยห้า นะครับ มี ดี เอช ไอ ก็ต้องมี Pulte Group นะฮะ ใครอยากเก็บ Pulte Group ร่วงลงมาแล้วนะครับ แนวรับตรงนี้เลยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แปดสิบสอง ครับ หุ้นสร้างบ้าน อ่ะ ลองดูอันดับสองครับ เลนนา เลนนาก็ร่วงนะครับ เช่นเดียวกับ Pulte Group นะฮะ แล้วก็ ดี เอช ไอ นะครับ หลุดแนวรับมาแล้วนะครับ ก็ อื้อหือ คงต้องรอไม้นี้เลยนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ ก็เห็นว่าหุ้นสร้างบ้าน สาม ตัวที่พูดมาเนาะ รวมถึงหุ้นอื่นที่เกี่ยวข้องกับการสร้างบ้านเนี่ยร่วงทุกตัวนะครับ ใครเห็นโอกาสในการเข้าเก็บสะสมไว้ก่อน ก็ พิจารณานะครับ แต่ต้องทำใจหน่อยนะครับว่าอาจจะร่วงต่อได้นะครับ ต้องมีแผนที่ชัดเจนนะฮะ หุ้นตัวถัดไปนะครับ เดียนะฮะ เครื่องจักรเกษตรหนักนะครับ หุ้นเดียก็ลงมาแนวรับสวยงามนะครับ ไม้นี้ประมาณ สามร้อยห้าสิบหก นะครับ ประมาณ สามร้อย สามสิบเอ็ด นะครับ ไม้ที่สอง สำหรับเดียเนี่ย ก็ราคาอาจจะพลผันผวนหน่อยนะฮะ เพราะว่าขึ้นอยู่กับกำลังซื้อนะครับ แล้วก็เครื่องจักรของเดียเนี่ยต้องกู้เงินซื้อเนาะ ตราบใดที่ดอกเบี้ยสูงนะฮะ คนก็จะชะลอการใช้จ่ายนั่นเองนะครับ หุ้นตัวถัดไปนะครับ หุ้นของ เอ ดี พี นะฮะ Automatic Data Processing นะครับ หุ้นนี้ก็ทำระบบนะครับ ทำซอฟต์แวร์นะครับ ใครอยากจะเข้าเก็บหุ้นนี้นะครับ ก็ไม้นี้นะครับ ประมาณ สองร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ไม้แรก ไม้ที่สองก็ สองร้อยสิบเอ็ด อ่า สองร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ไม้ที่สามประมาณ สองร้อยเจ็ด นะฮะ หุ้นตัวถัดไปนะครับ หุ้น ที่ทำเกี่ยวกับ สุขภาพนะครับ ร้านขายยาต่างๆนะครับ มีสาขาเยอะมากนะครับ ซี วี เอส หลังจากที่โอ้โหร่วงมาหนักมากนะครับ เหมือนจะขึ้นไปได้นะครับ แต่ก็ชนแนวต้านตรงนี้ไม่ผ่านนะ และร่วงลงมาแล้วนะครับ และน่าจะกลับมาจุดเดิมได้ไม่ยากนะครับ รอเลยนะครับที่ ห้าสิบสาม นะครับ หรือจะเข้าราคาปัจจุบันก็ได้นะครับ บางๆนะครับ อ่ะ หุ้นตัวถัดไปนะครับ หุ้นตัวที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับทุกคน จี เอ เอส นะครับ General Mills นะครับ อ่ะ ร่วงอีกแล้วนะฮะ หุ้น Package Food หุ้นที่ทำเกี่ยวกับ อาหารสำเร็จรูปต่างๆนะครับ อ่ะ หกสิบเอ็ด นะครับ ไม้ที่สองก็ประมาณ ห้าสิบเจ็ด นะฮะ สำหรับหุ้นนี้ ราคาก็ไม่ค่อยไปไหนเลยนะครับ หุ้นตัวถัดไปนะครับอ่าเป็นกองทุนกันบ้างนะครับ เอส ซี เอช ดี นะครับใครสายกองทุน เอส ซี เอช ดี บ้างนะครับอ่ะเอาแนวรับมาฝากนะครับ ไม้แรกนะฮะลงมาพอดีเลยนะครับ เนื่องจากว่า เอส ซี เอช ดี เนี่ยเขาเก็บหุ้นที่จ่ายปันผลหนัก แล้วก็จ่ายปันผลสม่ำเสมอใช่ไหม ดังนั้นหุ้นปันผลร่วงนะครับ เอส ซี เอช ดี ร่วงด้วยนะครับอ่ะไม้แรก เจ็ดสิบหก นะครับ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสอง สำหรับ เอส ซี เอช ดี นะครับ หุ้นตัวถัดไปนะฮะ Air Product Chemical นะครับ หุ้นที่ทำเกี่ยวกับสารเคมีต่างๆนะครับ เป็นอันดับที่สองนะเพราะอันดับที่หนึ่งก็คือหุ้นของ Linde นะฮะ อันนี้เป็นอันดับสองนะครับ ใครอยากจะเข้าเก็บนะผมว่าไม้นี้เลยนะครับ ประมาณ สองร้อยสามสิบเจ็ด สองร้อยยี่สิบเก้า สองร้อยสิบสี่ นะครับ หุ้นตัวถัดไปนะครับ Ultra นะครับอ่า Ultra Beauty เนี่ยก็ไม่แน่ใจเพื่อนๆสนใจกันไหมนะครับ หุ้นนี้เนี่ยก็เป็นหุ้น Beauty อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เติบโตได้ดีนะครับ หากใครได้ดูคลิปก่อนหน้าอย่างที่ผมบอกไปนะครับ มีหลายตัวเลยใน list นี้นะครับ ก็น่าจะเห็นนะว่ารายได้เขาเติบโตตลอดนะครับ ซึ่งสวนทางกับราคาหุ้นนะครับ ซึ่งการที่หุ้นลงมาเยอะขนาดนี้เนี่ยลงมาเท่าไหร่นะครับ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ถือว่าเป็นของ sell นะฮะ แต่ถ้าไม่มั่นใจหรือว่าไม่เชื่อใจหุ้นนี้จริงๆ อย่าเข้าลงทุนนะครับเพื่อนๆ เพราะเป็นหุ้นที่การแข่งขันค่อนข้างดุเดือดนะครับใครอยากจะเข้าเก็บประมาณ สามเจ็ดสี่ นะฮะ ไม้แรก ไม้ที่สองประมาณ สามสองเจ็ด นะครับ ไม้สอง ต่อไปนะครับ Hershey นะฮะ Hershey ล่าสุดเห็นเพื่อนๆมาคอมเมนต์นะครับ กังวลเกี่ยวกับว่า การจัดหาวัตถุดิบของ Hershey เหมือนจะมีปัญหาใช่ไหมทุกคนที่ว่าต้นโกโก้เนี่ยอาจจะปลูกยากขึ้นนะครับ รวมถึงภาวะโลกร้อนเนี่ยทำให้โกโก้เนี่ยโตยากขึ้นนะครับ จะมีผลกระทบต่อโกโก้ที่นำมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ของ Hershey หรือเปล่าครับ เท่าที่ผมไปอ่านข่าวมานะครับ จากข่าวจากนักวิเคราะห์หรือจากหน้าเว็บไซต์ของ Hershey นะครับ เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย Hershey กำลังร่วมมือกับนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์นะครับในการพัฒนานะครับต้นกล้าหรือว่าต้นโกโก้ที่สามารถทนสภาพอากาศได้ดีนะครับ อยู่ในระหว่างการปรับปรุงพันธุ์นะครับ และทางบริษัทเองนะครับก็เห็นช่องทางตรงนี้นะครับว่าอาจจะเป็นสิ่งที่อาจจะกระทบต่อบริษัทได้ในอนาคต ตอนนี้บริษัทก็ได้ประกาศลงทุนในธุรกิจอื่นๆครับ รวมถึงอาจจะขยาย portfolio ทางด้านขนมหวานเนี่ยออกไปในตัวอื่นมากขึ้นครับ ดังนั้นใครที่กังวลว่า Hershey จะได้รับผลกระทบจากต้นโกโก้ที่อาจจะโตยากขึ้นเนี่ย อันนี้ก็อาจจะสบายใจขึ้นมาได้นิดนึงนะครับ แต่ส่วนใครที่มองว่าในอนาคตเกิดปัญหาแน่นอนเนี่ย ก็อาจจะพิจารณานะครับ ในการ watch list หุ้นนี้ไว้ก่อนนะครับ อ่า ราคาที่ให้รอนะฮะ ผมว่าอีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้ราคาก็ลงมาแล้วนะฮะ ตรงนี้เข้าได้นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ย แล้วก็อีกไม้หนึ่งประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เลยนะครับ หุ้นตัวถัดไปนะครับ หุ้นซิ่งบ้างนะครับ อ่ะ UiPath นะครับ UiPath เนี่ยมีแรงช้อนซื้อกลับเข้ามาแล้วนะครับ เขาบอกว่า UiPath เนี่ยจะกลายเป็นหุ้นที่ทำเกี่ยวกับ Automation นะครับ หรือว่าหุ้นที่ทำเกี่ยวกับหุ่นยนต์ที่ฉลาดมากนะครับ เพราะเขามี เอ ไอ ที่เป็นซอฟต์แวร์นะครับ ในการ control หุ่นยนต์เหล่านี้นะครับ และ เอ ไอ ของบริษัทเองเนี่ยก็เก่งมากๆนะครับ เชื่อว่าบริษัทจะกลับมาได้ในอนาคตนะครับ ส่วนใครที่อยากจะเข้าลงทุนไว้ก่อนนะครับ พร้อมเติบโตไปกับบริษัทนะฮะ ผมว่าปัจจุบันเนี่ยเข้าได้บางๆนะครับ เพราะเขาร่วงมาหนักมากนะครับ ส่วนใครอยากจะรอตามแนวรับนะครับ สิบ เหรียญผมให้ไว้นะครับ ลองดูนะครับว่าถ้าถึงไม้เนี้ย upside ยังอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ upside อีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กว่าจะไปชนแนวต้านเดิมตรงนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมว่าอยู่ที่ความเชื่อมั่นแล้วก็ อยู่ที่เห็นโอกาสในหุ้นนี้แล้วล่ะครับ และหุ้นตัวสุดท้ายนะครับ เป็นหุ้นซิ่งอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เราไม่ค่อยจะได้พูดถึงนะครับ ก็คือหุ้นของ SoundHound นะครับ หุ้นนี้ก็เป็นหุ้น เอ ไอ ที่ทำเกี่ยวกับระบบเสียงนะครับ ในการพัฒนาระบบเสียงเอา เอ ไอ มาจับนะครับ ซึ่งคิดว่าหุ้นนี้น่าจะกลายเป็นผู้นำในอนาคตนะครับ ที่เก่งทางด้านเรื่องเสียงกับ เอ ไอ นะครับ หลายๆตัวเนี่ยนำบริการการสั่งงานด้วยเสียงของ SoundHound เนี่ยไปใช้นะครับ อย่างในร้าน เอ่อ Delivery หรือว่าร้านที่แบบเป็น Drive Thru นะครับ คนซื้อหรือว่าลูกค้าเนี่ยสามารถพูดสั่งด้วยเสียงนะครับ แล้วก็จะมีระบบทำงานนะครับ แล้วก็ประมวลผลไปที่คนจัดส่งหรือว่าคนทำอาหารนะครับ ก็จะสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ในอนาคตก็อาจจะลดจำนวนคนที่จะต้องรับลูกค้ามากขึ้นนะครับ Drive Thru เนี่ยเป็นอะไรที่ใช้บริการของ SoundHound เยอะมากในตอนนี้นะครับ รวมถึงระบบสั่งงานด้วยเสียงในรถยนต์นะครับ ระบบสั่งงานด้วยเสียงอุปกรณ์ ไอ โอ ที ต่างๆในบ้านเรานะครับ ก็จะถูกใช้มากขึ้นนะครับ และคิดว่าในอนาคตน่าจะพัฒนาไปได้มากกว่านี้นะครับ ส่วนตัวเนี่ยมองว่าหุ้นนี้เนี่ยราคาค่อนข้างต่ำนะครับ มีสิทธิ์ที่อาจจะถูกปั่นได้ง่ายนะครับ แต่ผมยังไม่ได้มองว่าหุ้นนี้เป็นหุ้นปั่นนะครับ เนื่องจากว่าหุ้นเนี่ยมีพื้นฐานนะครับ แล้วก็เห็นข่าวแวบๆนะว่า NVIDIA เนี่ยประกาศลงทุนในหุ้นนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเก็บหุ้นนี้นะครับ ก็พิจารณาไม้นี้นะครับ ประมาณ สามจุดหกแปด นะครับ พอหลุด สามจุดหกแปด ก็ยาวเลยนะฮะ สองจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ น่า น่าพิจารณาเหมือนกันนะครับ หุ้นนี้ ก็ยังเป็นหุ้นเล็กอยู่นะครับ ใครที่ชอบหุ้นนี้ก็ลองเอาไปทำการบ้านต่อนะครับ หรือใครที่เห็นโอกาสก็ลอง watch list ดูไว้ก่อนได้นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ก็เป็นจังหวะลงทุนแล้วก็ข่าวสารที่นำมาอัปเดตให้กับทุกคนประจำสัปดาห์นะครับ หากมีตรงไหนขาดตกบกพร่องนะครับ ทุกคนสามารถเสริมได้นะครับ และอยากจะย้ำไว้อีกทีนึงนะครับ แนวรับทั้งหมดนะครับ มา จากผมคนเดียวนะครับ จากไอเดียของผมนะครับ หากเพื่อนๆเห็นด้วยก็ลองเอาไปทำการบ้านต่อนะครับ แต่หากใครไม่เห็นด้วยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะช่วยให้เพื่อนๆลงทุนได้อย่างมั่นใจมากขึ้นนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกของการลงทุน วันนี้สวัสดีครับ